สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับพา พาคาถาพาหุงมหากานะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดจริง ที่ครั้งหนึ่งเคยเดินทางที่ไปตามทริป ที่เขาทำบุญกันนะคะ เป็นรถทัวร์รถบัส ก็ไป ด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่าเรากังวลเรากลัว ตอนขึ้นรถปุ๊บเราก็เลยนึกถึงพระคาถานี้แล้วก็นั่งสวด ก็ขอให้เราปลอดภัย เราก็นั่งรถไปเรื่อยๆค่ะ ไป ชัยภูมิ แต่ด้วยความที่เรานอนไม่หลับ เรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีอันตรายเกิดขึ้น เหมือนจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เราก็พยายามสวดพระคาถานี้ ในใจของเรา สวดยังไงก็ได้ที่แบบให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจขึ้น ก็ด้วยที่คนขับรถ อาจจะด้วยที่เขาพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือหลับในก็ไม่แน่ใจค่ะ คือรถมันส่ายไปส่ายมาเหมือนงูเลย เราก็รู้สึกตัว แล้วก็มอง เราก็เห็นแล้วว่า อ้าว รถทำไมมันส่าย แล้วก็รู้สึกว่าเราเริ่มกังวลมากยิ่งขึ้น เราก็เลยแบบตั้งจิตอธิษฐานถึงพระคาถา พาหุงมหากานี่ค่ะ ให้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ปลอดภัยจากเพศภัยอันตรายจากอุปสรรคต่างๆ ด้วยความที่เราก็เคย ก็ได้ศึกษาอ่านมาว่าพระคาถานี้เป็นพระคาถาที่ช่วยกำจัดปัดเป่าเพศภัยอันตราย แล้วก็ป้องกัน ศัตรูหมู่มารนะคะ ก็เลยแบบ แล้วก็ ตั้งใจสวด คิดว่าไม่น่าจะรอดแล้ววันนั้น พอทุกคน พอทุกคนตื่นขึ้นมา ความรู้สึกในตอนนั้นน่ะ คือรถมันส่ายไปส่ายมา คือมัน มัน มันไม่ใช่ทางที่แบบว่าแบบ คนขับรถขับไม่ตรงแล้วอะ คือเขาต้อง หยุดเปลี่ยนให้อีกคนนึงขับ เพราะในเวลานั้นนึกทันทีเลยค่ะว่าเป็นเพราะพระคาถาพาหุงมหากาที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐาน สวด เพื่อให้เราปลอดภัยและทุกคนปลอดภัยเพื่อที่จะได้ไปทำบุญ ที่ชัยภูมินะวันนั้น และเราก็อธิษฐานทั้งไปทั้งกลับนะคะว่าให้เราเดินทางปลอดภัย ด้วยพระคาถาพาหุงมหากาจึงเชื่อมั่นว่า เป็นด้วยพลานุภาพเป็นอานุภาพ ของบทสวดพาหุงมหากาที่ช่วยให้รอดชีวิตในวันนั้นได้ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ถ้าเราจะตายทำไม เรา จะไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเราเลยเหรอ คิดตอนนั้นก็นึกกลัวสารพัดเลยค่ะ แต่ว่าเราก็รอดพ้นจากตรงนั้นมาได้ ก็เชื่อเชื่อเสมอแล้วก็เชื่อตลอดจนปัจจุบันนี้ค่ะ ว่าที่เรารอดมาได้ก็เพราะคาถาพาหุงมหากา ที่ช่วยให้ตัวเราเองและทุกคน ที่อยู่บนรถอ่ะ มันไม่ใช่แค่สิบยี่สิบคน แต่ว่ามัน มีเยอะ ทุกคนปลอดภัยทั้งเดินทางไปกลับ มันเป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่าถามเพื่อน ว่ารู้ตัวไหมว่า รถมันสาย เพื่อนบอกว่ารู้ รู้ว่ารถมันสายไปสายมาณตอนนั้นก็รู้สึกเออโอเคเราไม่ได้คิดไปคนเดียวแล้วเราก็ไม่ได้มองเห็นคนเดียว ก็ยังมีคนที่เห็น เหตุการณ์นี้กับเรา แล้วเราก็เชื่อ เราจึงเชื่อว่าพระคาถาที่เราสวด เราตั้งจิตอธิษฐานนั้นน่ะ มันเป็นผล ให้เราได้รอดชีวิตมา จนณปัจจุบันนี้ถ้าวันนั้น ไม่สวดพระคาถาพาหุงมหากาอาจจะไม่ไม่ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็อยากจะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ บทสวดไหนที่ทุกคนสวดเป็นประจำอยู่แล้วก็ให้พยายามสวด แล้วก็ถ้ามีเวลาก็ สวดบท ก็อยากให้ทุกคนได้เริ่มสวดมนต์ภาวนากันนั่งสมาธิกันนะคะ เพราะว่า มันมี ปาฏิหาริย์หลายๆอย่างที่จะเกิดกับเราได้ บางอย่างที่เรารู้สึกว่า มัน รู้สึกแย่ชีวิตแย่ แต่การสวดมนต์ มันช่วยเราได้นะคะ ช่วยให้เรามีสติมีสมาธิมากขึ้น ปัญหา ที่เราเจอมันก็สามารถแก้ไขได้ บางครั้งจากหนักก็อาจจะเป็นเบา อาจจะเป็นเบาจากเบาหรืออาจจะคลี่คลายไปเลยก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่ความเชื่อและศรัทธาของเรา อันนี้ไม่มีแบบ บังคับใครให้เชื่อหรือศรัทธา แต่ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เราได้เจอ เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์หลายๆอย่าง ทุกๆคาถาที่สวด ยอมรับว่า สวด ด้วยจิตศรัทธาจริงๆ พระคาถานี้สวดมาตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบ จะสวดช้ากว่าพระคาถาชินบัญชร เพราะคาถาชินบัญชรสวดตั้งแต่อายุสิบหก ก็เลยอยากจะ ฝาก ทุกท่านนะคะ ให้หมั่นสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ และทำบุญทำทานไว้เยอะๆ เพราะผลบุญน่ะ บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องรอถึงชาติหน้า แต่ชาติเนี้ย มันก็ส่งผลให้เราได้เห็น ได้รับรู้ได้สัมผัส เหตุการณ์ต่างๆ จึงอยากจะบอกกับทุกคนว่า เมื่อเรามีความเชื่อ ความศรัทธา ทุกอย่างย่อมย่อมเกิดผล ที่ดีเสมอกับเรา บางคนอาจจะ รู้สึกว่าทำไมมันช้าจัง เราไม่เห็นได้ผลเลย บางครั้งเรา ต้องรอเวลารอโอกาส บางทีบางทีมันก็ไม่นานหรอกค่ะ บางทีมันเป็นการทดสอบ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ที่ ปฏิบัติสวดมนต์ภาวนา แล้วก็ เป็นผู้ที่ รักษาศีล ผู้ที่ทำบุญ ทุกๆบุญกุศลนะคะ ที่ด้วยทำด้วยใจ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ดีใจที่ วันนี้ได้มา แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆ จริงๆมีหลายเรื่องราวนะคะ ที่อยากจะเล่า แต่ด้วยความที่เราพูดไม่ค่อยจะ เก่งมาก แล้วก็ พูดอาจจะติดติดขัดขัด พูดไม่ชัดบ้าง ก็ต้องขอขมา ทุกคนจริงๆ ขอขออภัยทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิกันทุก คืนนะคะ วันละนิดวันละหน่อยสะสมกันไป ก็จะเป็น อะไรที่เป็นผลผลในภายภายภาคหน้าของเรา ก็คือไม่ต้องรอถึงชาติหน้าค่ะ แต่ชาตินี้แหละ ที่เราจะได้เห็นผล เห็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะ ทุกอย่าง มันมีจริง ก็อยากจะให้ทุกคน มีแต่ความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จ ครอบครัวมีความสุขมากๆ แล้วก็หน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคน ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง ให้ดีที่สุด เราทำได้เท่าไหร่แล้วก็ทำเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องไปเคร่งมากหรือหย่อนมาก เอาให้พอดีอยู่ที่ตรงกลาง สายกลางดีที่สุด ก็ขอทุกคนโชคดี แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มารับชมรับฟัง ขอบคุณที่ให้โอกาส ที่มาติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ